วันนี้นะครับในบทที่ 6 นะครับ การพัฒนา self awareness นะครับหรือการตระหนักรู้ในตัวเองนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่คุณนั้นจะพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้นำเพราะว่าสิ่งที่จะทำให้คนอื่นเชื่อถือคุณหรือไม่เชื่อถือคุณ คุณอาจจะต้องตระหนักรู้ในตัวเองด้วยมากขึ้น และนั่นแหละครับคือสิ่งที่เขาเรียกว่า self awareness อันแรกเลยนะครับ self awareness คืออะไร การตระหนักรู้ในตัวเอง คือการที่คุณนั้นรู้เลยว่าตอนนี้ คุณมีอารมณ์แบบไหน คุณมีความเข้าใจเป็นยังไง คุณทำงานมีประสิทธิภาพที่ดีหรือไม่ดี หลายหลายคนที่ไม่ตระหนักรู้ในตัวเองเนี่ยก็จะเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็จะคิดว่าสิ่งที่ฉันเป็นอ่ะดีอยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณอ่ะในใจลึกๆอ่ะพอรู้แหละครับว่าอะไร work อะไรไม่ work แต่คุณจะเลือกฟังหรือไม่ฟังสิ่งนั้นก็ได้ แต่มันมีเกิดผลกระทบอะไรบ้าง ถ้าคุณไม่ฟังและคุณไม่เปลี่ยน บางคนเรียกว่าอีโก้ บางคนเรียกว่าฉันเก่ง ฉันรู้ ฉันทำแบบนี้มานานแล้ว คนอื่นที่จะทำงานร่วมกับคุณก็จะทำร่วมกับคุณยาก เพราะว่าคุณมีตัวตนบางอย่าง ถามว่าผิดไหม ไม่ผิด แต่ถามว่าคนอื่นทำงานกับคุณได้ง่ายไหม อาจจะไม่ง่ายก็ได้ บางคนที่มีตัวตนที่ดี ตัวตนที่เข้าใจกับคนอื่นง่าย ก็ง่ายไป แต่ถ้าคุณเติบโตเป็นผู้นำและคุณมีอีโก้ และคุณมีตัวตนบางอย่าง อย่างเช่นการไม่ฟังคนอื่น อย่างเช่นการขี้โมโห อย่างเช่นการมาสาย อย่างเช่นการที่คุณดุดันในการทำงาน อย่างเช่นการที่คุณผัดวันประกันพรุ่ง พวกนี้คือสิ่งที่คุณเป็นทั้งหมด และถ้าเกิดคุณรู้ตัวแต่ไม่เปลี่ยน คนอื่นก็จะทำงานกับคุณยาก แล้วการเติบโตก็จะยากมากขึ้นด้วยงั้นสิ่งนี้การตระหนักรู้เลยเป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ตอนนี้ถ้าคุณไม่รู้ด้วยตัวเอง และคนมาบอกคุณ คุณก็ยังดื้ออยู่ดีว่า ฉันไม่เป็นงั้นหรอก ฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้แหละ สุดท้ายแล้วมันทำงานกับคุณยาก การที่คุณจะพัฒนาการตระหนักรู้หรือ self awareness ในตัวเองนั้นทำยังไง อย่างแรกเลย คุณต้องเข้าใจ อารมณ์ตัวเอง และพฤติกรรมตัวเองด้วย ว่าตอนนี้อารมณ์ของคุณและพฤติกรรมของคุณเป็นยังไงบ้าง คุณสะท้อนซิว่าการกระทำคุณหรือการตัดสินใจของคุณนั้นมีผลกระทบต่อคนอื่นหรือเปล่า แล้วสุดท้ายคุณอาจจะลองไปถาม feedback จากหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานว่า การที่ฉันเป็นแบบนี้คุณคิดว่าฉันมีข้อดีและควรปรับปรุงอะไรไหม บางทีคุณอาจจะใช้เวลาในการนั่งเงียบๆและเขียนดูซิว่าสะท้อนตัวเองว่าเป็นยังไงบ้าง ผมบอกให้เลยครับ self awareness เป็นเครื่องมืออันนึงเลยนะครับ ที่ตัวผมเองนะ พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ผมชอบมีสมุดเล็กๆ เพื่อเขียนว่าตอนนี้ผมทำงานสอดคล้องกับเป้าหมายผมไหม ผมทำงานมีประสิทธิภาพไหม ตรงไหนบ้างที่ไม่ work ในชีวิตของผม การสะท้อนตัวเองคือการที่เราจะได้รู้ว่าเราควรที่จะทำอะไรต่อไหม ควรที่หยุดทำอะไรไหม หรือควรที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรบ้างไหม ถ้าเรารู้ตัวเองมันจะดีที่สุดครับที่เราจะพัฒนาตัวเองได้ และทำให้คนอื่นนั้นเขายอมรับเราได้มากขึ้น และทำให้คุณนั้นเดินเข้าใกล้เป้าหมายคุณได้มากขึ้นด้วย สิ่งที่สำคัญใน self awareness ก็คือการวิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อนตัวเอง ผมบอกให้เลยครับ ทุกคนน่ะก็จะมีสิ่งที่ตัวเองเก่งและถนัดเนาะอย่างผมอย่างเงี้ยผมเป็นคนที่เรียนรู้ไวแก้ปัญหาได้เก่ง แล้วคิดงานเป็นระบบ นั่นคือสิ่งที่ผมทำได้ดี แต่ผมก็มีจุดอ่อนเหมือนกัน ผมทำงานเร็วเกินไปจนบางทีลูกน้องผมตามไม่ทัน แล้วผมก็เป็นคนดุดัน แล้วก็เขาเรียกว่าทำงานเร็วไปด้วย งั้นการที่เรารู้ตัวเองเนี่ยมันก็คือการมี self awareness เรารู้เลยว่าเราเก่งเรื่องนี้ เรารู้เลยว่าอ่อนเรื่องนี้ เราจะได้บริหารตัวเองกับทีมได้ถูก เพราะว่าไม่มีใคร perfect หรอกครับ แต่ว่าคุณก็ต้องพยายามให้ทีมช่วยเหลือคุณในจุดที่คุณอ่อน แล้วก็ใช้จุดแข็งของคุณให้ดีและเป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าคุณรู้ self awareness คุณจะมองเห็นเลยว่าคนอื่นเป็นยังไง ทั้งจุดแข็งจุดอ่อน แล้วก็ยอมรับเขาได้มากขึ้นด้วยงั้นวันนี้ครับลองวิเคราะห์ครับว่าตัวเองมีจุดแข็งอะไร และถ้าเกิดตัวเองมีจุดอ่อนอะไร ก็มอบหมายงานสิ่งนั้นให้คนอื่นได้ทำสุดท้ายแล้วนะครับ การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ผมอยากให้ทุกท่านนี่ลอง สะท้อนตัวเอง ถ้าเดือนละครั้งก็ดี แต่ถ้าอาทิตย์ละครั้งก็ยิ่งดี บางคนปีละครั้งก็ยังดีกว่าไม่ทำเลย งั้นวันนี้คุณก็สะท้อนตัวเองสักเดือนละครั้ง ปีละครั้ง แล้วดูซิว่าตัวเองควรปรับปรุงอะไรบ้าง จุดที่คุณควรเลิกคืออะไร จุดที่คุณควรทำต่อคืออะไร และจุดที่คุณควรเริ่มใหม่คืออะไร ผมบอกให้เลยครับ การพัฒนาตัวเองดีสุดเลยก็คือ เริ่มจากสิ่งที่คุณควรเลิก บางคนควรเลิกขี้โมโหก็โฟกัสสิ่งนั้น บางคนควรเลิกที่จะมาสายโฟกัสสิ่งนั้น บางคนควรเลิกที่จะโทษคนอื่นก็โฟกัสสิ่งนั้น นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากในการที่คุณนั้นจะพัฒนาตัวเองได้งั้นวันนี้ครับ ถ้าคุณรู้เลยว่าคุณจะเลิกเรื่องอะไร และคุณเลิกเรื่องนั้นได้ สุดท้ายแล้วคนอื่นเขาจะได้อานิสงส์มากที่สุด เพราะว่าคุณนั้นเป็นคนที่ดีขึ้นได้งั้นวันนี้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องได้ นั่นคือหลักการที่สำคัญในการเป็นผู้นำในตัวเองครับ แล้วพบกันในบทเรียนถัดไปครับ